พบกับสูตรตีบ้าน สิบสี่ สำหรับใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า จำนวน ห้า สูตร แก้วจะใส่ลิงก์จัดทหารทุกสูตรไว้ในคำอธิบายผู้ชมกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลย ไม่ต้องจัดทหารด้วยตัวเองครับ สูตรแรกเป็นการใช้ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า เราจะเอาสูตรนี้ไป ก็จะมีทหารแบบนี้เลย และน้ำยาที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ เราจะใช้ฐานแคนเป็นคนเถื่อน ขวาน แล้วก็เยติสองตัวนะครับ อาจจะเปลี่ยนฐานแคนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่นซูเปอร์ลูกกระจอกนะฮะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นขวานล้วนก็ได้เลย ในแม่ที่ใช้นะครับ เราใช้บาแช่นะครับ สูตรนี้เราจะไม่ใช้ยาพิษนะครับ เพราะว่ายักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับ มันมีออร่า มันสามารถที่จะกำจัดฐานแคนได้นั่นเอง แล้วก็ เครื่องจักรนะครับ เราจะใช้โรงทหารครับ แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะผลิตโรงทหารแล้วก็เครื่องยิงลูกไฟไปเองได้นะครับ เพื่อที่จะใช้โจมตี ถ้าบ้านไหนนะครับใช้เครื่องยิงลูกไฟได้คุ้มนะครับ ก็ใช้เลยเลยนะ มันก็จะดีกว่าเนาะ แล้วก็ผู้กล้านะครับ แก้วคิงไปกับจามรีทรงพลัง รองเท้าบูทแผ่นดินไหว บอลนำแหลม แก้วควีนไปกับ ยูนิคอร์น หุ่นเชิดผู้เยียวยา และกระจกพิเศษ แก้วปู่ไปกับ นกฮูกอัศนี และสองคัมภีร์นะครับ ปู่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าผู้ชมไม่ได้เอาปุ๊กปิ๊กไปนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นนี้ได้เลยนะครับ เป็นอัญมณีแห่งชีวิตนะครับ แบบนี้เลย แต่แก้วคิดว่าแก้วใช้คัมภีร์ อมตะน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอัญมณีคุ้มข้างได้นะครับ เพื่อให้ปู่โจมตีได้ไวนะ เพราะเราจะใช้ปู่วอล์กนั่นเอง แต่แก้วคิดว่าแก้วใช้คัมภีร์ อมตะได้เลยนะครับ ยังไงผู้ชมลองไปเล่นดูนะ ชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเนาะ แล้วก็เจนนะครับ แก้วแนะนำว่าให้ใช้หุ่นเชิดคนขี่หมูป่านะครับ แล้วก็หอกที่จรวดครับ แต่แก้วอยากให้เป็นหอกครับ เป็นรองเท้าบูทไฟฟ้า แต่แก้วมีเพียงแค่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ ถ้าแก้วอัปเกรดแล้วนะครับ แก้วจะใช้นั่นเอง ก็ปรับเป็นหุ่นเชิดคนขี่หมูป่า และหอกติดจรวด เดี๋ยวเราไปโจมตีกันเลย เจอบ้านแล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับ มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าเราจะเข้าได้ไหนนะครับ อาจจะพิจารณาเข้าจากด้านที่มีปราสาทแคนก่อนนะครับ เพราะเราจะได้กำจัดฐานแคนก่อน หรือว่าจะเข้าที่คิงควีนก่อนก็เลือกเลยนะครับ แก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับ แก้วจะเข้าไปบริเวณ บริเวณด้านขวานะครับ ตรงนี้ แก้วอยากกำจัดโซนนี้ให้พังลงไปนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านในนั่นเอง ก็มาดูแก้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แก้วปล่อยปูลงไปนะครับ ใช้บอลลูนไปสองตัว และตามด้วยนางฟ้าลงไปนะครับ ถ้าว่าถ้าหากว่าปราสาทแคนอยู่แถวนี้นะครับ ปล่อยไปแค่ตัวเดียวพอนะ บอลลูนเนี่ย อย่าปล่อยไปเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ ปูเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีไปที่เจนะครับ เจจออกมานะครับ เราใช้เนื้อลักข้าหัวลงไปนะครับ แบบนี้เลย แก้วปล่อยไปเพิ่ม โอเค แล้วก็จะจัดการได้นะครับ แก้วว่าเราโจมตีด้านขวาได้นะครับ ฉะนั้นเราจะเข้ากัน เราจะเข้านะครับ เราก็จะใช้ ลงฐานลงไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็แก้วใช้แค่ลงฐานครับ แก้วใช้มันก็น้อยลงไป แล้วก็จะใช้ระเบิดเปิดกำแพง แก้วไม่ได้ใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับ เลยใช้ระเบิดธรรมดา เขาดักด้วยนะครับ เราใช้ระเบิดลงไปหมดเลย แล้วก็ปล่อยโกแข็ง ยักษ์ใหญ่ ปุ๊กปิ๊ก คิง ควีน เจ๊ บอลลูนยัดเข้าไปนะครับเราใช้แช่ ลงไปที่ ด้านในได้นะครับเราใช้ กระโดดลงไปนะครับแบบนี้เลย เพื่อที่จะเข้าไปเนาะเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะทำการแช่ไปที่เสาลาวา แบบนี้เลยนะครับเราเข้าไปพอคิงเข้าไปตรงกลางแล้วนะครับให้ผู้ชมทำการใช้ถ้าไม่ตายคิงเลยนะครับแล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายคัมภีร์มตะเลยก็จะพังตรงกลางได้นั่นเองเรามียาบ้าเยอะนะครับก็ใช้กับนางฟ้าได้เลยพอเราใช้อมตะตอนตรงกลางด้วยนะครับนางฟ้าก็จะปลอดภัยนั่นเองเราแช่ไปที่สารวาเลยนะครับแล้วก็เราใช้ยาบ้าไปที่คิงด้านบน แล้วก็ควีนครับเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้นะครับอย่างเช่นเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้ทำให้ตายควีน ก็จะมีกระจกนะครับแล้วก็มีนางฟ้ามานะครับแล้วเราสามารถใช้ถ้าไม่ตายเจได้ด้วยนะครับเจก็จะโจมตีตรงนี้ถ้าเจมีรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับจะเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยนะครับแก้วอวยแก้วเชียร์สุดๆสุดลิ่มที่ประตูนะว่าให้มาชมแรกรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับมันดีจริง ก็ค่อยคิดค่อยว่ากันนะครับถ้ามันจะโดน nerf อะไรยังไงแต่ว่ามันดีนะแก้วก็อยากจะให้ใช้เนี่ยเราก็มาโจมตีมานะครับเราเหลือผู้กล้าเยอะเลยนะครับแต่ทหารนะครับอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะไม่น้อยนะเราเหลือยักษ์ใหญ่ด้านบนครับสามสี่ตัวหรือเปล่าสามตัวมั้งที่ด้านบนครับแกไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่เหมือนมันซ้อนกันครับเหมือนมันซ้อนกันก็สามตัวมั้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับสูตรแรกเป็นไงเด็ดไหมเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับวันนี้มีแต่สูตรเด็ดๆทั้งนั้นเลย สูตรที่สองเอาใจใส่มังกรกับการใช้มังกรไฟฟ้าแก้วไปเก้าตัวแต่ผู้ชมสามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปเปลี่ยนไปใช้มังกรธรรมดาล้วนเลยก็ได้หรือจะใช้กับซูเปอร์มังกรก็ได้เลยนะครับแล้วลองเพิ่มบอลลูนลดลงดูนะว่าจะปรับยังไงให้เข้ากับสูตรเนาะแต่มันเล่นได้หมดเลยนะครับก็แก้วตีเป็นตัวอย่างละกันน้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้บ้าสี่แช่สามอาจจะเปลี่ยนเป็นบ้าสามแช่ห้าก็ได้นะครับหรือว่าจะติดยาพิษไปก็ได้นะครับเผื่อคุณผู้ชมจะกำจัดถังแคนครับส่วนใหญ่แก้วมองว่ามังกรเนี่ยมันมันเก่งพอที่จะรับมือกับถังแคนได้นะครับแก้วก็เลยไม่ได้เอายาพิษไป แล้วก็ถังแคนครับเราขอเป็นบอลลูนเก้าตัวบ้าแช่เรือเหาะนะครับแล้วก็ผู้กล้าครับแก้วเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลนำแหลมนะครับแล้วก็ควีนไปกับลูกธนูยักษ์แล้วก็หุ่นเชิดผู้เยียวยานะครับเพราะเราจะเอาไปยิงป้อมพุหรือไม่ก็เครื่องกวาดอากาศนั่นเอง แล้วก็ปูนครับเราต้องไปกับภาคอากาศครับแล้วก็ใช้สองคัมภีร์ แล้วก็เจนครับเราจะเปลี่ยนมาใช้โล่สอดแสวงแล้วหอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไร เจอบ้านเรานะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับก็มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าป้อมเครื่องกวาดอากาศครับเป่าไปด้านไหนจะภาพนะครับเป่าไปด้านขวากับด้านซ้ายนะครับซึ่งด้านซ้ายเนี่ยแก้วอยากจะบอกเลยนะครับว่าอาวุธที่โจมตีอากาศเยอะมากๆเลยนะครับแต่ด้านขวาก็จะมีป้อมมีสี่นะทำให้เราเลือกยากเลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหนแก้วก็เลยคิดว่าแก้วจะลองเล็งไปนะครับแก้วจะยิงไปที่เครื่องกวาดอากาศนะครับไม่รู้ว่าจะแม่นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแก้วจะแม่นหรือเปล่านะครับแก้วไปควีนลงไป แล้วก็ queen จะโจมตีซ้ายขวานะครับแล้วก็จะยิงไปนะครับแก้วจะให้ดูกัน โอเคแม่นเนาะฉันแก้วเข้าด้านซ้ายได้นะครับแก้วปล่อยบอลลูนไปด้านซ้ายนะครับแล้วมังกรไฟฟ้าลงไปแก้วลืมปล่อย king ไปด้านขวานะอย่าลืมปล่อยนะแล้วก็ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับเราใช้บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลยเราใช้ปูแล้วก็ถ้าบ้านมันอยู่ไกลนะครับเรารอแป๊บหนึ่งใช้ยาบ้าไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เรือเหาะลงไป เราจะใจเย็นหน่อยเนาะ เราเข้าไปนะครับเราก็จะใช้ skill คัมภีร์อมตะเลยนะครับพยายามให้มังกรไฟฟ้าหลายๆตัวนะครับมันได้รับอมตะนั่นเองแล้วก็ใช้ยาแช่ลงไปนะครับด้านใน แบบนี้เลยนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับมังกรไฟฟ้าตรงกลางครับแก้วคิดว่าแก้วปล่อยไปละกัน queen จะอยู่ด้านล่างครับฉะนั้นแก้วปล่อยเสียไปด้านขวาจะทำให้ตายแล้วมังกรไฟฟ้าด้านบนครับเราปล่อยยาบ้าเราแช่ไปที่เสาลาวาเลย โอเคแล้วเจก็จะเข้าไปนะครับเรามีแช่หนึ่งขวดเก็บไว้ใช้กับป้อมเสาลาวาด้านล่างดีกว่าเนาะมังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับก็จะโจมตีได้เจเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีมังกรไฟฟ้านะครับด้านบนเหลืออยู่ สองสาม ตัวนะครับก็จะลงมา queen เข้าไปนะครับเราใช้แช่ลงไปก่อนเลย เพื่อเอาชัวร์เนาะแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับคือมันไม่เหมือนกันทุกตานะครับบางตาเราอาจจะเหลือมังกรไฟฟ้าน้อยแต่เราเหลือผู้กล้าเยอะบางตานะครับเราเหลือมังกรไฟฟ้าเยอะแยะเลยนะครับแต่ผู้กล้าตายไปหมดแล้วก็มีครับมันก็ถือว่าเป็น อ่าสีสันให้เราได้เล่นกันครับคุณผู้ชมก็เล่นวางแผนไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเล่นสะสมไปถ้าเล่นแล้วชอบนะครับแก้วก็แนะนำนะครับว่าสูตรมังกรครับเป็นสูตรที่ง่ายอาจจะเอาไว้ใช้นะครับเวลาที่เราต้องการปล้นง่ายๆก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยสูตรที่สาม Queen Charge หมูป่าคู่เราจะใช้คนขี่หมูป่าแล้วก็ซูเปอร์หมูป่านะครับเราจะใช้แบบนี้เลยแล้วก็แทนที่ใช้นะครับเราจะใช้เป็นหมูป่าเก้าตัวบ้าพิษแล้วก็โรงทหารครับผู้ชมอาจจะใช้เครื่องยิงไฟก็ได้นะครับแก้วถนัด โรงทหารมากกว่านะครับก็เลือกใช้ได้เลยนะ แล้วก็ผู้กล้านะครับเราจะเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลน้ำแหลมแก้วควีนไปกับลูกธนูแช่แข็งแล้วก็กระจกวิเศษนะครับท่านผู้ชมไม่มีกระจกวิเศษสามารถเปลี่ยนเป็นขวดน้ำยาล่องหนได้นะครับแล้วก็ทางฝั่งของปูนะครับเราจะใช้ คัมภีร์อมตะแล้วก็คัมภีร์เยียวยานะครับก็จะแบบนี้เลยชมอาจจะเปลี่ยนได้นะครับแก้วใช้ปุ๊กปิ๊กไป ก็เลยไม่ได้ใช้ อันนี้นะครับเป็น บัฟเลือดนะฮะก็จะเป็น อัญมณีแห่งชีวิตนะครับแล้วก็คุณผู้ชมอาจจะใช้คัมภีร์เยียวยาได้นะครับแก้วใช้คัมภีร์เยียวยานะเพราะแก้วมีน้ำยาเพิ่มเลือดแค่ขวดเดียวนะครับแก้วใช้น้อยแต่แก้วจะเน้น Queen Charge ครับก็เลยเอายาบ้าไปสามขวดเลยคือแก้วจะเน้น Queen Charge และใช้หมูป่าลงไปสั้นๆนั่นเอง ก็สามารถไปดัดแปลงได้นะครับว่าจะเล่นยังไงแก้วเอาเจนะครับไปกับหุ่นเชิดคนขี่หมูป่าแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับแก้วจะลองเลเวลหนึ่งดูนะไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะครับกับเลเวลหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเช่นไร โอเคไปลุยกันเจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าปราสาทแคนนะครับมีถังแคนไหมถ้ามีถังแคนครับเราจะต้องโฟกัสที่ถังแคนเลยซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับแก้วจะเข้าบริเวณ ด้านขวาเข้าไปนะครับโจมตีสารวาสองป้อมอินซีแล้วก็ผู้กล้านั่นเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับโดยเราจะเข้าไปนะครับแก้วใช้มังกรน้อยครับลงไปด้านซ้าย แก้วไปควีน บอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลยแล้วก็จะชาร์จเข้าไปนั่นเอง ก็ควีนจะเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปได้นะถ้าควีนไม่ไหวนะครับเราปล่อยลงไปได้ควีนก็น่าจะไปด้านขวานะครับถ้าแก้วโอ้ด้านซ้ายแล้วมั้งเนี่ย โอเคมาด้านขวานะครับโล่งใจหน่อยโล่งใจหน่อยเดี๋ยวเราใช้พ่อมดครับลงไปด้านล่างแบบนี้เลย และควีนจะเข้าไปนะครับแก้วต้องใช้ยาบ้าก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันเวลาเราใช้บอลลูนลงไปสองตัว แล้วก็เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไป แก้วปล่อยน้ำยาคุกกระดูกครับลงไปที่สารวาเลยใช้น้ำลักขหัวครับลงไปที่คิงสองตัวเลยนะครับแบบนี้แล้วเราเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปด้านใน เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็ แก้วปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม ด้านขวานะครับเราใช้แช่แช่ไปที่สารวาเลยเขาวางไว้ใกล้กันครับไม่ดีนะเพราะเราโจมตีได้ง่ายเลยนะครับเราเข้าไปนะครับเราจะได้ด้านซ้ายไหมคิดว่าช้านะครับเราต้องแช่ไปก่อน แช่ไปก่อน และควีนก็จะไปด้านขวา แก้วเดาไม่ถูกเลยนะครับเราใช้แช่ลงไป แก้วใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับเพื่อที่จะเอาชัวร์เนาะ แล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย เราใช้น้ำยานะครับลงไป คือหมดแล้วนะครับแก้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับควีนไม่ไปที่สารวานะครับเราใช้ล่องหนลงไป และแก้วเข้าเลยนะครับแก้วใช้คิงไปด้านขวาลงทหารครับลงไป และแก้วปล่อยซุปเปอร์หมูป่าครับลงไปยังไม่ต้องไปหมูป่านะแล้วปล่อยปุ๊กปิ๊กปูเจลงไปนะครับแล้วก็ผู้ชมอาจจะใช้ถ้าไม่ตายตอนต้นได้เลยนะครับควีนจะตายลงไปไหม แก้วใช้ถ้าไม่ตายให้กับควีนได้นะ โอเคเราจะเข้าไปนะครับเราใช้ทำตายปูเลย ก็จะเยียวยานั่นเองแล้วเราใช้หมูป่านะครับลงไปที่อาวุธ สองสาม ตัวนะครับ เพื่อที่จะตัดทางนั่นเอง แล้วเราก็จะเข้าไปเราสามารถใช้ท่าไม้ตายเจได้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็หมูป่านะครับเราก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปได้ ส่วนยาพิษเรามานะครับถ้าไม่ได้ใช้กับผู้กล้า ก็ใช้กับถังแคนได้นะครับหรือว่าใช้กับผู้กล้าก็ได้เลย เอ๊ะแค่พูดสลับกันปะเนี่ยโอเคเราจะเข้าไปกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทางเราก็จะเข้าไปนะครับเราเล่นน้ำยาหมดแล้วนะครับที่เหลือก็รอดูนะครับว่าจะได้สามดาวหรือไม่นะครับก็มาลุ้นกัน ด้านบนมีคิงอยู่นะครับแค่มีบอลลูนหนึ่งตัวเอาไว้เช็คกับดักนะครับเราก็ปล่อยลงไป แล้วก็ใช้ธนูครับลงไปด้านล่าง ใช้คุณเถื่อนลงไปนะครับคิงแก้วว่าเปิดกระแพงเลย เพราะเดี๋ยวเราไม่ทันเวลานะครับควีนจะลงไปนะครับควีนยังไม่ตายชอบจริงนะควีนชาร์จมีลูกธนูแช่แข็งเนี่ยมันดีจริงๆถ้าใครชอบเล่นนะครับลองเล่นแล้วนะครับคิดว่าเราเนี่ยมาสายควีนชาร์จแน่นอนครับจะเป็นควีนชาร์จหมูป่าหรือสุดอะไรก็ตามครับแก้วแนะนำว่าให้แลกลูกธนูแช่แข็งครับแต่ถ้าผู้ชมไม่ได้ชอบเล่นไม่ต้องแลกก็ได้นะครับมันจะไม่ค่อยได้ใช้เลยแต่ถ้าชอบเล่นนะครับลูกธนูแช่แข็งจะดีมากๆเลย สูตรที่สี่ซูเปอร์มังกรเราจะใช้ซูเปอร์มังกรเอาไปหกตัวแล้วก็ใช้อาคมเป็นอาคมบ้าสามขวดแช่สามขวดแล้วก็ใช้น้ำยาเรียกกลับนะครับเราใช้ฐานแคนเป็นบอลลูนแก้วตัวป้าแช่เรือเหาะนะครับคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลหนามแหลมควีนไปกับ ลูกธนูยักษ์แล้วก็หุ่นเชิดผู้เยียวยานะครับส่วนปูไปกับสองคัมภีร์ครับแล้วก็เจไปกับโล่สอดแสวงและหอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไร เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าเครื่องกวดอากาศนะครับเป่าไปด้านไหนคือใจแก้วนะครับถ้าบ้านมันต่อต้านสามดาวนะครับแก้วอยากให้เข้าที่ที่บ้านมากกว่านะครับมันจะค่อนข้างได้เปรียบเลย ถ้าเป็นแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะใช้ ควีนครับยิงเครื่องกวาดอากาศไปนะครับฉะนั้นแก้วจะลองดูแล้วกัน พอแก้วจะเข้าที่บ้านเนาะอ่ะเดี๋ยวแก้วจะเข้าชมกันนะครับว่าแก้วจะแม่นไหม แก้วจะแม่นไหม เราใช้ควีนลงไปนะครับแล้วก็ยิงไปเลยโอเคแก้วแม่นนะแล้วควีนก็จะมีนางฟ้านะครับทำให้ควีนสามารถอยู่ต่อได้นะครับถ้าควีนไม่ค่อยไหวนะครับหรือเราจะพอแล้วแล้วก็ให้ใช้น้ำยาเรียกกลับได้นะครับตอนนี้เราจะใช้ควีนเพื่อที่จะเป็นการตัดทางนั่นเอง เดี๋ยวแก้วจะพาคุณชมไปนะครับว่าโจมตียังไงแก้วขออีกนิดนึง แก้วโลภนะแก้วโลภ เดี๋ยวรอให้ควีนยิงด้านขวาก่อนครับเราเรียกกลับเลย แล้วก็เราไปด้านบนครับเราใช้ควีน ลงไปนะครับแล้วก็ อ้าวแก้วลืมเอาเจ้าชายมานะครับตอนนี้แก้วจะใช้เจ้าชายนะครับแล้วปล่อยคิงลงไปละกัน แล้วก็ใช้เจ้าชายเนี่ยปล่อยลงไปตรงนี้ได้เลยนะแก้วใช้บอลลูนไปสักสามตัวก่อนครับเช็คกับดักแล้วก็ปล่อยซูเปอร์มังกร บอลลูน ปูเรือเหาะนะครับเราใช้ คัมภีร์มตะได้นะครับใช้เลย แล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปสองขวดแบบนี้เลยแก้วซูมออกให้เห็นเนาะเราจะเข้าไปนะครับก็จะโจมตีด้านใน เราแช่ไปนะครับที่ สารวานะครับแล้วก็ใช้เจ ลงไปด้านขวานะครับไม่มีใครโจมตี เราใช้ยาบ้าลงไป แล้วก็เราจะลงไปเพิ่มนะครับเราก็จะได้สารวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ เรามียาบ้าอยู่หนึ่งขวดนะครับเรามีแช่เยอะนะครับฉะนั้นเราต้องแบ่งๆใช้ได้แล้วนะครับไม่ฉะนั้นเราจะเหลือฟรี เราใช้ยาบ้าลงไปตรงกลาง คิงเข้าไปนะครับตรงกลางเลยไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไงนะครับแล้วก็ซุปเปอร์มังกรจะไปด้านขวานะครับด้านซ้ายคิดว่าน่าจะไหวนะ แต่แก้วช่วยด้านซ้ายดีกว่านะครับเพราะว่าด้านขวามีหลายตัวนะครับแล้วก็ช่วยยาแช่ลงไปด้านซ้ายนะครับมันจะได้โจมตีและลงไปต่อได้ ก็จะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่างนั่นเองโอเคทางฝั่งของซูเปอร์มังกรครับก็จะไปด้านขวาแล้วก็จะลงมาครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายเข้าไปด้านซ้ายแบบนี้เลยเราก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับเสียดายที่ซูเปอร์มังกรครับตายลงไป แล้วก็เรายังเหลืออยู่นะครับเราเหลือ queen ก็จะประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้แก้วตั้งใจที่จะใช้เจ้าชายนะครับก็ท่านผู้ชมใช้เจ้าชายก็ลงไปพร้อมๆกับปู่เนาะลงเจ้าชายนะครับใช้ท่าไม้ตายปูเสร็จแล้วมันอมตะเสร็จนะครับก็ใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายได้เลย สูตรที่ห้าซูเปอร์แม่มดเราจะใช้ลูกไฟนะครับไปเล่นสนุกสนุกกันนะครับท่านใดที่ชอบลูกไฟยิงลูกไฟมันๆนะครับสูตรนี้ต้องลองต้องลองถ้าแค่ที่ใช้นะครับเราจะใช้เป็น ซูเปอร์ลูกกระจอกนะครับเอาไปสามตัวบอลลูนหนึ่งตัวแล้วก็มินเนี่ยนสองตัวนะครับจะเปลี่ยนเป็นขวานล้วนก็ได้นะครับหรือเปลี่ยนเป็นเยติสองตัวก็ได้เลยนะครับใช้บ้าพิษแล้วก็ทางฝั่งของคิงนะครับเราจะเอาไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลน้ำแหลมแล้วก็ควีนครับเราจะเอาไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกวิเศษนะครับส่วนปูเราจะเอาไปกับอัญมณีคุ้มข้างแล้วก็ ลูกไฟนะครับส่วนเจ๊เราจะใช้หุ่นเชิดคนขี่หมูป่าแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้าเลเวลหนึ่งนะ <laughs> ใช่นะครับเลเวลหนึ่งครับแก้วก็เชียร์นะครับว่ามันใช้ดีจริงเดี๋ยวไปดูว่ามันดีจริงที่แก้วบอกหรือไม่ไปดูกันเลย จะบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับสูตรนี้เราจะดูไปที่ปราสาทแคนนะครับว่ามีแต่แคนไหมเราจะยิงลูกไฟไปพังปราสาทแคนครับ โอ้โหไม่คิดว่าจะมีเอ่อไม่มีไม่คิดว่าจะมีถังแคนครับก็ เอาเป็นว่าแก้วยิงง่ายๆเลยละกันถ้าแบบนี้เราก็ดูนะครับว่ามีอาวุธอะไรใกล้นะครับเราจะยิงเข้าไป แบบนี้ก็ใช้แผ่นไหวลงไปได้ก่อนครับเราปล่อยแผ่นไหวลงไปสองขวด แล้วใช้ปู ใช้ถ้าไม่ตายเลยนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปสองตัวนะครับ ปล่อยนางฟ้าลงไป แบบนี้เลยปูก็จะเข้าไปนะครับแค่เอาตรงนี้ให้พังลงไปก่อนเนาะทั้งสองอันนะครับพอเรามีเวลาพอสมควรเลยปูจะเข้าไปนะครับเรามาด้านข้างแก้วลืมใช้อ่ะแก้วขอใช้ เครื่องยิงไฟนะครับลงไปด้านซ้ายปล่อยคนเถื่อนลงไปก่อนเครื่องยิงลูกไฟนะครับแล้วก็ปูเราดึงมาเลยนะครับใช้คิงมาดึงปูมานะครับเอามาก่อนอย่าเพิ่งไปซ่านะปูแหม่เก๋าจริง เราใช้ซุปเปอร์แม่มดบอลลูนครับลงไป ใช้ปุ๊กปิ๊กลงไปนะครับใช้ระเบิดเปิดกำแพงแต่เรามีจามารีนะกลัวอะไรนะเราใช้เจ๊ลงไปนะครับกับรองเท้าบูทไฟฟ้าเลเวลหนึ่งนะเรามีซุปเปอร์ระเบิดไหมไม่มีแล้วนะครับฉะนั้นเราจะดูกันนะครับว่าจะไปด้านไหนเราใช้กระโดดไปด้านบนครับแล้วก็แช่ที่สารวาก่อนเลย โอเคเราเข้าไปนะครับเดี๋ยวใช้รองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วรองเท้าบูทของคิงนะรองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับลงไป เริ่มม่วงหมดแล้วนะครับพอดีตื่นเต้นนะเจ๊ใช้ถ้าไม่ตาย แล้วก็ใช้แช่นะครับลงไปได้โอเคเราแช่ไปนะครับ เราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่มแก้วลืมปล่อยควีนให้ตายซีโรบิน แล้วก็แก้วใช้แช่นะครับลงไปที่สารวาใช้ถ้าไม่ตายคิงเลยนะครับก็จากกำแพงได้หมดเลยแก้วใช้ล่องหนไปที่คิง แล้วก็เราสามารถใช้ล่องหนไปได้เพิ่มนะครับแก้วปล่อยล่องหนไปที่เจด้านซ้าย ปล่อยไปที่คิงด้านบน สูตรนี้มันเป็นสูตรที่เพลินนะแต่ว่ามันมีสิ่งต้องทำหลายอย่างครับถ้าคุณผู้ชมไปเล่นแล้วไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับยังไม่ยังเล่นได้ไม่มากเนี่ยอาจจะแบบว่าเบื่อๆแบบแก้วได้นะครับแก้วลืมปล่อยถ้าไม่ตายคิงอะไรเงี้ยแก้วลืมใช้น้ำยาล่องหนนะครับก็ชมค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆฝึกไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับว่าจังหวะนี้ควรใช้อะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ถามได้เลยเดี๋ยวแก้วจะมาตอบให้ชมกันนะครับแก้วก็พอเล่นได้ ก็สามารถที่จะเอาไอเดียนะครับไปเล่นกันวันนี้แก้วก็นำมาฝากกันนะครับกับห้าสูตรตีบ้าน สิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสามารถที่จะใช้สูตรเหล่านี้นะครับไปปล้นก็ได้ไปวอก็ดีนะครับท่านผู้ชมใช้แล้วดีไม่ดียังไงก็สามารถที่จะกลับมาคอมเมนต์บอกได้และแก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ที่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ